แบบใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากผมมาอยากเล่น อยากเล่นกันแล้วเรียบอยากเล่นเต็มที่ด้วยก็เห็นว่าทุกครั้งคือพวกผมทำมาเพื่อเล่นเต็มที่อยู่แล้วครับ มันเลยแบบอยากให้มันแบบว่า เพราะไม่งั้นถ้าเกิดผมโดนThongSukไปรอบนี้ผมจะช็อตไปอีกนานเลยครับ นี่คือ
อืม
ตรงๆก็คือ
คือฟื้นยากอะเอาตรง
ผมใช่ครับมันฟื้นยากครับ
เออ
อืมเข้าใจครับ
คือมันส่งผลกระทบอาจจะทำให้พวกผมอาจจะแบบลงมาเป็นประชาชนสักพักหนึ่งอีกอย่างเงี้ยครับมัน
เออ อืม
ปลายทางมันจะค่อนข้างหนักพอสมควรเลยครับ
มึงปะอะตอมปะ
แล้วก็แบบขอให้มันเข้ากันกว่าเนี้ย
ไปไหน อ่าเก็ต
ไปไปคุยกับเขาอะ
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
ที่
อยู่ที่ลาดกระบัง
ไปด้วยเอารถไปด้วยพากูไปด้วย
พี่ตามมา
แม่งอกมันรออะไรอ่ะ ให้งอกคุยนะกูไม่คุยนะ
เอารุ่นใหญ่เดินงานเองมาดิ
เวอร์ รุ่นใหญ่เนี้ยบอเอ้ยหนูเอาโทษที
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แง่งไม่ได้เล่นเลยเลยซิงว่ะ อุตส่าห์เตรียมของ
เฮ้ยแต่มึงตึงอยู่นะวันเนี้ยเอาตรงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วันเนี้ยมึงตึงอยู่นะเอาตรงๆอ่ะแบบมีดแบบอีโมเป็นล้านอ่ะเอาตรงๆอ่ะ
จริง จริงจริงจริงโอ้พี่เห็นผมอุ้มปะล่ะเฮียดึงตำรวจเป็น10คันอ่ะ
จริงจริงจริง ดึงโคตรเยอะดึงโคตรเยอะโคตรตึงโคตรตึง งอกคุยเท่ากับงานงอก
ธรรมดา
เว้ย อันนี้มันจะคุยเลยไหม รองอกก็ได้
หึ เราพี่บอกก่อน
รองอกก็ได้ งอกตัวเดินงานของThongSukอยู่แล้วเอาจริงๆอะ พาเราให้ไกลกัน
อยากได้โกคาร์ทอีกคันว่ะพี่
เฮีย กูสาขึ้นโกจะมาขายยาไม่ได้ขายยาอีก
ตามมึงปะ
ไอ้เฮีย
โหลครับพี่นัวเนีย
เออ ก้อยลูก
เออพี่คุยกับลุงเบบี้ว่าไงบ้างอะ
พูดกับลุงเบบี้ว่าไงเหรอลุงเบบี้บอกเราหรือยังยังไม่ได้บอกใช่ไหม
บอกมาคร่าวๆเลยว่าเอจะไม่ขอเดิมพันอย่างนี้ใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
บอก
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เรื่องก็คือทางซิกไนของเราเนี่ยเงินน่ะยังไม่ค่อยมีณเวลานี้
ครับ
get ลมไหมครับลูก
ครับผม
ใช่ก็เลยจะขอทางThongSukเนี่ยบอกว่า ส่วนเรื่องเงินน่ะที่เราติดแค่นั้นเรื่องเดียวเลยก็เลยอยากเล่นสนุกเนี่ยแต่ที่แบบว่า ไม่อยากเสียเงินเดิมพันเพราะว่าตอนเนี้ยทางซิกนายฝืดมากสำหรับเรื่องเงินตอนเนี้ย
อืม
อืมเธอส่วนเรื่องเล่นก็คือเต็มที่เลยกี่เออก็ได้เล่นเลยสดอยู่แล้วทางเนี้ยอารมณ์ประมาณนั้นที่จะบอกออกไป
ติดไปนวมสักล้านหนึ่งไม่ได้เหรอพี่
งงไหม ปลายนวมสักล้านหนึ่งเหรอ
ใช่พี่เพราะตอนแรกเราล้านห้าเราขอไว้
คือ
อืมอืม
2 ล้านแล้วก็ลดมาเป็นล้านห้าไงพี่
คือ
อืม
พูดตามตรงนะถั่วงอกก็เพิ่งเห็นว่าทางนี้ก็เพิ่งจบกับ MG แล้วอันนั้นมัน2วันเราเล่น20ไฟต์อะเราเสียหายเยอะจริงๆ
ตอนนั้นได้เล่นเออหรือเขาเรียกเท่าไหร่อะครับพี่อันนี้ขอทราบรายละเอียดได้ไหมอะ
ตอนนั้นเขาเรียกอะไรบ้างวะ ตอนแรกเขาจะเรียกปูนแต่ผมไม่จ่ายก็เลย
อืม
ก็เขาเรียกปูนพันถุงครับ
ไปคุยกัน เออแต่ผมไม่เออผมก็ว่าเออข้อเสนอมันแปลกๆอะก็เลยไปคุยกันที่สภา
ปูนพันถุงผมไม่จ่าย
ครับ
เออก็เลยพอไปคุยกันเสร็จก็สรุปมาน่าจะเป็นเงิน ล้านหนึ่งใช่ไหม
ล้านห้าครับเขาเรียกล้านห้า
อะเขาเรียกสมมุติตอนนั้นเขาเรียกล้านห้ามาถูกเปล่า
เราต่อล้านหนึ่ง เราต่อล้านหนึ่งแต่เรา
สุดท้ายอะแต่ว่าคือเนื่องจากพวกผมมาเล่นแบบ เล่นสุดอะคือไม่หนีอะ2 วันผมเล่น20ไฟต์อะคราวเนี้ยไอ้เงินล้านหนึ่งอะแม่งกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยเว้ยในขณะที่ผมเสียค่าเพนค่าเกราะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พวกนั้นน่ะหลายล้านเลย มันก็เลยช็อตไม่ใช่อะไรก็เลยแบบเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมาขอคุยกับ
อืม
ThongSuk ก่อนว่าแบบเฮ้ย เงินตอนนี้มันไม่มีจริง
อืม
ๆนั่นคือเหตุผลเพราะผมเสียกับ MG เยอะอย่างก็เห็นอยู่แล้วผมเล่นกัน20ไฟต์2วันอะ
อืมแล้วตอนที่จบไฟก็คือจ่ายเขาล้านหนึ่งใช่ไหม
ตอนแรกเขาเอา1,500,000แต่ว่าสุดท้ายเขาเห็นเราเล่นสุดเขา
ใช่ครับ
ได้ได้เล่นได้เล่น
ก็เลยลด ให้ใช่ไหม
ให้ลด 500,000
ได้เล่นเอ๋อกันไหมอะครับ
ตอนนั้นไม่ได้เอ๋อครับไม่ได้เอ๋อ
ไม่ครับ เล่นไฟอย่างเดียวครับ
เล่นไฟอย่างเดียวใช่
เล่นไฟอย่างเดียวใช่ไหม คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเท่าที่ถั่วงอกลองเล่นมานะพี่ คือ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแค่นับไฟอ่ะ มันเปลืองมากกว่าไปเล่นอุ้มด้วยอ่ะพี่ งงไหม
เข้าใจครับเข้าใจไม่งงครับตรงนี้ไม่งง
เออเพราะว่ามันต้องใช้เพน AD เกาะมูลค่ามันเลยดูเยอะอะ
อืม
อะไรประมาณนั้นอะ
อืมๆๆ
ผมก็เลยอยากมาเสนอว่า ยังขอยังขอเป็น1 ล้านได้ไหมแต่เรามาเล่นอุ้มกัน อย่างนี้ดีไหมหรือว่ายังไงดี
อืม คืออันเนี้ยเข้าใจตรงนะครับคือเอาง่ายว่าพอเป็น1 ล้านนะครับเล่นอุ้มอะครับ คือด้วยความที่ของผมเนี่ยพอมันพวกค่าปรับอะไรเนี่ยพวกผมอะเป็นแก๊งที่ให้ เพราะตอนนี้ด้วยความที่แก๊งมันช็อตอยู่อะครับแล้วพอมีเรื่องค่าปรับพวกอะไรเข้ามาหรือเรื่องถ้าเกิดเสียหายบัตรประกันอะ นั่นแหละครับมันเลยก็คือง่ายถ้าอุ้มเอาง่ายถ้าอุ้มเอ๋ออะถ้าเอ๋ออย่างเดียวแล้วเราค่อยๆถ้าผมค่อยฟื้นอะมันค่อยๆฟื้นกันขึ้นมาได้ครับ แต่
มูลค่ามันจะสูงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอออย่างเดียวค่อยๆฟื้นมันก็สูงนะครับเพราะมันพอมันไม่เสียเดิมพันอะมันยังแบบมีเงินคงคลังที่จะรันดอได้ครับ แต่พอแบบพอมันเสียติดปลายนวมด้วยอย่างเงี้ยกลายว่าบริหารเงินที่ต้องซื้อทรัพยากรบริหารเงินอะไรเนี้ย มันต้องแบบกลายเป็นว่าไปเริ่มใหม่ตั้งแต่รากเลยครับตรงนี้อันนี้คือทางผมมันเป็นอย่างนี้จริงคือพวกผมแบบไม่ใช่ว่าไม่อยากผมมาอยากเล่น อยากเล่นกันแล้วเล่นเต็มที่ด้วยก็เห็นว่าทุกครั้งคือพวกผมทำมาเพื่อเล่นเต็มที่อยู่แล้วครับ มันเลยแบบอยากให้มันแบบว่า เพราะไม่งั้นถ้าเกิดผมโดนThongSukไปรอบเนี้ยผมจะช็อตไปอีกนานเลยครับ นี่คือ
อืม
ตรงๆก็คือ
คือฟื้นยากอะเอาตรงเอาตรงๆเออ
ผมใช่ครับมันฟื้นยากครับ
อืมเข้าใจครับ
คือมันส่งผลกระทบอาจจะทำให้พวกผมอาจจะแบบลงมาเป็นประชาชนสักพักหนึ่งอีกอย่างเงี้ยครับมัน
เออ อืม
ปลายทางมันจะค่อนข้างหนักพอสมควรเลยครับแต่ว่าอยากเล่นไหมอยากเล่นอยากเล่นด้วย
เออเข้าใจ คือถ้าสมมติว่าเลื่อนเลื่อนไปอย่างเงี้ย ยังไหวกันไหมอ่ะ
คือเรื่องเลื่อนอย่างเงี้ยคือมันจะมีปัญหาที่สองตรงว่าเป็นอย่างนี้ครับผมจะอธิบายง่ายๆเพราะตอนเนี้ยเรานัดกันวันที่10ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่พอเราเลื่อนไปอะครับวันที่เลื่อนไปวันนั้นอ่ะก็คือไม่แน่ใจว่าคนอ่ะจะพร้อมไม่ถั่วงอกเลื่อนอีกไหมจะกลายเป็นเลื่อนเรื่อยๆผมเลยกลัวว่าจะกลายแบบเป็นผัด ThongSuk จะไม่ได้เล่นใช่ครับ
อ๋อคือเนี่ยเนี่ยแหละคือถั่วงอกก็เพิ่งคุยกับแก๊งมาเมื่อกี้ครับคือเรื่องเลื่อนอ่ะมันก็มีปัญหากับทางThongSukเหมือนกันเพราะว่า
นั่นแหละนั่นแหละ
ตอนเนี้ยทุกแก๊งที่จะไปเล่นด้วยอะครับมันเลื่อนไปหมดเลยแล้วมันกลายเป็นว่ามันไปชนตอนปลายเดือนหมดเลยอะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันต้องมีชิงแลนด์มันต้องมีอะไรอีกมันมีหลายอย่างอะ มันก็เลยแบบผมก็เลยผมตัวผมเองก็ไม่อยากเลื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ยังอยากให้มันมีติดไฟนวมอยู่ตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพูดตรงๆเลยคือ เพราะผมก็ต้องเอาไปจ่ายค่าเกาะค่าเพน AAD เหมือนกันไงถ้าเกิดสมมติชนะมานะแต่ถ้าเกิดผมไม่ชนะ ผมอาจจะแพ้กันก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นตกลงกันที่คนเท่าเงี้ยมันมีโอกาสที่พวกคุณจะชนะเหมือนกันไง
อืม
เข้าใจใช่ไหม อืม
ก็คืออ๋อแต่ละคือนั่นแหละครับด้วยความที่เรายังไม่ตกลงคนกันด้วยแหละเพราะว่าผมเองก็แบบเตรียมใจแล้วว่าผมพร้อมเจอแบบ25 15อย่างเงี้ยครับผมพูดตรงๆตรงนี้
อืม แล้ว แล้วอันนี้รู้หรือเปล่าครับว่า VY มาคุยกับผมว่ายังไงบ้างหลังจากนั้นนะ
อ่าว่ายังไงครับ
VY เขาบอกอยากให้เล่นสุดเลยอ่ะ
อ๋อเล่นสุดในที่นี้คงหมายถึงเล่นอุ้มแหละครับ เล่นอุ้มคือว่าผมเล่นสุดได้
ใช่เขาบอกว่าเขา
ไม่มีปัญหาครับ
อยากให้พวกผมมาเล่นกับเขาแบบสุดไปเลยอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นแ
ใช่ใช่
อาความหมาย
ต่ผมมาก็
ความหมายก็น่าจะประมาณก็คือแบบเล่นอุ้มอะครับอุ้มห่ออะไรเงี้ยไม่ได้
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แบบอุ้มอุ้มไม่ใช่อุ้มแบบไม่ห่ออะไรเงี้ย เพราะเท่าที่คุยกันก็ไอ้คำ
อืม
อย่างนี้ครับ
ว่าสุดของพวกผมมันอาจจะเป็นประมาณแค่นี้ไงครับแต่ถ้าแบบในคำว่าสุดของถั่วงอกอาจจะแบบว่าเต็มคาราเบลอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันคำว่าสุดมันไม่เท่ากันก็เลยอ่ะถ้างั้นก็จูนให้เท่ากัน
อืม คือเขา เพราะว่าตอนแรกอะที่คุยกับ VY อะครับคือคำว่าเล่นสุดนะผมว่าสุดคือยังไงคือหมายถึงพวกเราอะผมก็บอกว่าพวกผมมาเล่นสุดกันอยู่แล้วหมายถึงเล่นกันเต็มที่กันอยู่แล้วอะไม่มีใครเล่นไม่เต็มที่หรอกเอาจริงๆอะ มันก็ต้องเล่นเต็มที่ในแบบของตัวเองแหละแต่คือสุดของเขาเขาหมายถึงแบบถ้าคนผมเยอะกว่าคือให้ลุมลุม69ได้เลยเงี้ยผมก็ไม่เอาสิอย่างนั้นมันก็ไม่สนุกสิอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรก
อ่าไม่ อืม ไม่เป็นไรคือถั่วงอกถ้าสมมติว่าเล่นเล่นคนเท่าคือถั่วงอกไม่ได้ติดอะไรใช่ไหม
อืมตอนแรกที่ผมครับ อืมถ้าเล่นคนเท่าก็ได้ครับชิลมาก
แล้วก็ อื คือถั่วงอกมองว่าล้านหนึ่งเหรอลดอีกได้ไหมอะ
แล้วถ้าเกิดเป็น ร้านหนึ่งแต่ว่าค่อยๆจ่ายตามมาได้ไหมหรือว่ายังไงดี เรื่องแบบอาจจะแบบจ่ายเป็น
เออถ้า
จ่ายทีหลัง
ก้อนเป็น
สมมติ
ผ่อน
เซต
ว่าถ้าพวก
จ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ไปอะไรเงี้ย
ผมชนะ
ใช่
อืม
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยไหวไหม
ถ้าเป็นกรณีล้านหนึ่งแล้วผ่อนจ่ายครับผมอาจจะ ให้ได้ช่วง กลางถึงปลายเดือนหลังสงกรานต์ผมขอดูหลังสงกรานต์เนี่ยมันผ่อนจ่ายได้ครับติด
ได้ถ้าผ่อนถ้าล้านหนึ่งแล้วผ่อนจ่ายได้ก็โอเคพวกผมก็โอเคนะแต่
ว่าอาจจะแบบ ผมก็ต้องดูว่าฟื้นไหม
ถ้าพวกผมชนะนะคือพวกคุณจะประมาทฝีมือกันเองนะหมายถึงแบบพวกคุณอาจจะชนะก็ได้ไง
เข้าใจเข้าใจครับ เพราะตอนแรกคือง่ายว่าพูดตรงๆครับตรงว่าพวกผมอะ ด้วยความที่ผมเป็นแก๊งที่เล่นสุดในความหมายคือพวกผมพร้อมเจอ25-15ครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าทุกคนอะทุกคนอยากเล่นคือว่าผมรู้สึกว่าแก๊งผมทุกคนก็อยากเล่นเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าในอีกฝั่งหนึ่ง25คนก็จะอยากเล่นผมจะแบ่งกันลงเล่นทีละ10 คนมันก็รู้สึกว่าไม่แฟร์กับเขาพวกเขาขึ้นมา25คนเข้าใจไหมครับไม่อยากจะเห็นแบบอยากจะให้มาแบบว่า
ครับผม อืม ครับผม
มาแบบแก๊งนี้แก๊งเล็ก10คน10คนก็พอมันแบบก็เลยว่าอ่ะคือเราพร้อมรับสภาพผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับผม
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็เลยเตรียมใจมาในเรื่องนั้นก็เลยพูดถึงเรื่องที่บอกว่า เราเลยบอกว่าถ้าไม่เดิมพันได้ไหมเพราะผมรู้ว่า ผมอาจจะแบบ
ยังไง
เจอนั่นแหละ
ยังไงเราก็แพ้
ใช่ใช่เราอาจจะเจอ 25-15อย่างเงี้ย
ใช่ว่าเตรียมใจไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เราก็เลยพร้อมเราก็เลยพร้อมสุดให้คือเล่นเอาเต็มที่เลย เราก็เหมือนวิธีของคนตัวเล็กครับใช้คำนี้เราก็มีวิธีของคนตัวเล็ก
อ่ะ
คำนี้แล้วกันถ้าเกิดเล่นคนเฒ่า ก็ได้ครับดี นี่ก็แล้วแต่ทาง ThongSuk ผมมองว่า ThongSuk เป็นคนมาคือ
อืม
ThongSuk เป็นคนเปิด story ทางนี้มาเนาะผมรู้สึกว่าทางนี้แบบมันให้สิทธิ์
ครับผม
ThongSuk ดีกว่า
ครับผมคือผมก็อยากให้เล่นสนุกทั้งสองฝ่าย <laughs> ไม่ได้อยากให้แบบมันอันนี้ไงครับแต่
อ่าอ่าอ่าเข้าใจครับ
คือที่ผมนั่นแหละคือพวกผมก็ยังต้องเสียค่า ไปคราฟเกาะไปอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะ ตอนนี้คือเกาะพวกผมก็ต้องไปทำกันต้องไปอะไรกันไว้เล่นเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เออมันก็มีความเสี่ยงว่าพวกผมอาจจะแพ้หรือชนะก็ได้เงี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เข้าใจครับ
มัน ต้องเสียทั้งสองฝ่ายมันไม่มี
อ่าอ่า
มันไม่ใช่แค่ฝั่งของ69เสียครับฝั่งของผมก็เสียเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเรามีเดิมพันไหมมันจะได้แบบ ดูเร้าใจขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม เอ้ยผมถามนิดนึงสมมุติว่าเล่นคนเฒ่าใช่ไหมฮะแล้วคนที่คือยังไงฮะคือ ThongSuk จะเลือกมาแบบ12คนอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็คนที่เหลือก็คือไม่ใส่สูทเงี้ยเหรอหรือว่าไงเราจะรู้ได้ยังไง
ใช่ เอ่อ ก็อาจจะสลับไปสลับมาเล่นนะครับงงไหม
ก็อาจจะเข้าเป็นไฟไปอะไรเงี้ย
อ๋อก็เหมือนตอน
ใช่ครับเข้าเป็นไฟไฟ
เป็นไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเกิดสมมติจะเล่นอุ้มก็ไม่คือไอ้คนเท่าคือหมายถึงเฉพาะตอนไฟนะ
อืม
แต่ตอนอุ้มอะไรอย่างนี้พวกผมก็อาจจะยังเล่นด้วยกันอยู่เหมือนเดิมอาจจะไปช่วยตำรวจยังไปอะไรอย่างนี้กันเหมือนเดิมนะ
อืม
ก็คือแค่ตอนไฟ
ได้ครับแต่ถ้าเกิดแต่แล้วอ๋อในกรณีนี้ถามอันนี้ถามครอบคลุมครับขออนุญาตถามแต่ก็เรื่องเล่นคนอุ้มคนเฒ่าแล้ว
ดูนะ
ครับ
กรณีถ้าเกิดเล่นคนเฒ่าอะครับพอ
คือกัน
ครับ
เราอุ้ม ThongSuk ได้เพื่อนที่เหลือ ThongSuk จะช่วยเพื่อนไหมครับ อันนี้
ก็อาจจะ
พี่เอาอันนี้ไปดีกว่าเอาแบบ
แล้วแต่ตกลงนะครับ อ่า
อ่า
คนเท่าไปเลยมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อ่าได้
ใช่ใช่ใช่
ตามมา
ใช่จะได้มันจะได้แบบเข้าใจทีเยียชัดเจนครับ
อืมเอาเป็นคนเฒ่าเลยก็ได้ เดี๋ยวคนที่ไม่ได้เล่นก็เดี๋ยวผมก็ให้ไป
มันจะได้รู้
ที่ไม่เล่นเดี๋ยวใส่ฮูดให้ครับ
เดี๋ยวใส่ฮูดให้
อ๋อโอเค
อ่าโอเคครับ
แบ่งเป็นใส่ฮูดกับใส่สูทก็ได้ครับ
เออ แบบนั้นก็ได้ครับ
อืม
ส่วนเรื่อง
ผมว่า
เข้าใจง่าย
ถ้าสม ถ้าสมมติว่ามันแพ้จริงๆแล้วมันต้องจ่ายล้านหนึ่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวไอ้เรื่องผ่อนจ่ายมันไม่ใช่ปัญหาเลยครับมันมาค่อยมาจ่าย ย้อนหลังก็ได้อ่ะ แต่ผมอยากยังอยากให้มันมีอยู่ไงครับ
อ่าฮะโอเค
อันนี้คุณก๊อตว่าไงครับ
คือผมว่า ก็โอเคต้องขอบคุณ ThongSuk ที่แบบว่าแบบ มี option ให้เราอะนะคือผมว่ามันก็ถ้าสมมุติว่าผ่อนจ่ายไปได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะยังพอขยับเขยื้อนอะไรได้บ้างเงี้ยหายใจหายคอได้บ้างอะไรแบบ
อาจจะสักสัปดาห์หนึ่ง2
แถม
สัปดาห์หลังเล่นอะไรเงี้ยครับก็ว่าไป
ได้ได้หมดเลยอะ
ได้ได้ได้ครับ
คือ
แล้วก็เขาก็ใจดีแบบเล่นเล่นคนเฒ่าด้วยอะไรแบบเนี้ยมันจะได้สนุกๆเพราะว่าจริงๆถ้ามา15 25อย่างเงี้ยมันก็รู้ผลอยู่แล้ว
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับผมก็
ก็
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คืออาจจะแบบเหมือน
What happened
วันที่เราไปคุยกันสภาวันที่10ใช่ไหมพอเรามาคุยกันปุ๊บฝั่งซิตี้นายบอกมาเลยว่ามีกี่คนพวกผมก็จะได้เกณฑ์คนมาเท่าจำนวนนั้นแล้วก็ได้คนที่ไม่ได้เล่นก็ได้เปลี่ยนชุดไปเลย
What happened
ไปทำอย่างอื่น
อืม
อืมได้งั้น
แบบนี้ก็ได้ครับ
โอเคผมว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราให้คำตอบเดี๋ยวขอคุยกับคนในอธิบายคนในแก๊งก่อนว่าเออมันเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะแล้วเราจะต่อ ThongSuk ไปอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้เลยครับไม่งั้นก็ติดต่อถั่วงอกมาโดยตรงเลยก็ได้ครับเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยถั่วงอกเป็นคนเดินเรื่องเอง
อาได้ อาโอเคได้
อืมโอเครู้เรื่อง
ได้เลยครับ
ได้
โอเคครับ
ครับผม ขอบคุณทองสุขมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณทอง
ครับ
เหมือนกัน
สุขมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ในอ๋อติดเทรนเดือดอีกแล้ว
พี่
ติดเทรนครับอะไรกันวะหน้า
อย่าย่อขอร้องพี่ง้อ พี่อยากคุยไม่ต้องย่อ
อะไรวะ
หนูติดเทรนติดเทรนหนูติดเทรน
โอ้โคตรเสีย จริงๆติเทนโอ้พี่ง้อโคตรเสียเราไม่ยอมคุกเข่าให้ใครนะเขาบอกไว้ก่อน
และแก๊งพวกกูชื่อว่า ThongSuk บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีนามว่าเวง